เอฟ ซี ต่างๆครับ ของดีเจรื่นรมย์คนเกือบรอพี่น้องมื้อนี้มาเยี่ยมมายามร้านลาบ ก้อยขมต้มแซ่บบ้านพ่อมีนะครับเด้อ คุณน้ำใสครับ อ่ะ พี่น้องอยากเห็น ร้านค้าร้านขายก้อยขมต้มแซ่บกุดน้ำใส ร้านลาบพ่อมีกุดน้ำใสครับ ตอนนี้ดีเจรื่นรมย์ครับเดินทางมาถ่าย บรรยากาศหน้าร้านยามมื้อเช้าครับ สั่งก้อยสั่งต้มขมต้มแซ่บพี่น้อง สนจิตสนใจ ครับทั้งช่อง YouTube ดีเจรื่นรมย์คนเกือบรอที่พี่น้องเด้อเบิ้งในทั่วโลกครับเบิ้งในต่างประเทศเบิ้งได้ในกรุงเทพกรุงไทยพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไสกระสร้างครับเบิ้งได้ในร้านลาบร้าน ลาบพ่อมีคุณใสเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยขมต้มแซ่บตื่นขึ้นเพิ่นก็เฮ็ดดำเนินงานดำเนินการเพิ่นไปทุกมื้อทุกมื้อ อ่ะพี่น้องสนใจ อยากกินแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้ออยู่อำเภอใดอยู่บ้านใดก็ตามสร้างครับฟังรายการวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดสองห้าดีเจรื่นรมย์คนเกือบรอ ครับพี่น้อง โทรมาได้ผมสิเป็น ผู้สื่อสารให้เด้อพี่น้องเด้อเอาเบอร์โทรให้พี่ให้น้องเบิ่งได้เลยครับอยู่ใน YouTube ช่องดีเจรื่นรมย์คนเกือบรอพี่น้องทั่วประเทศ อ่ะ ตอนนี้พ่อมีเพิ่นก็กำลัง
กำลังเฮ็ดลาบครับ
เฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยเอาพ่อมีเอ้ยอยู่ไสนี่สวัสดีครับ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 โอ้เอาเอาเอาโอ้ยอยู่อยู่ใน
ครับครับครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ติดมุงลวดติดมุงลวดมองไม่เคยเห็น
เฮ็ดมุงลวดครับพี่น้อง เอออย่าว่ากันเด้อ
ครับ
ครับคอยไปครับรายการดีเจรื่นรมย์ครับพี่น้องนี่พ่อแม่ผมกำลังเฮ็ดสวัสดีครับเบบ้านครับเวียงเวียนสวัสดีน้ำนี่
อ่า ครับสวัสดีสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
คร
ค่
ครับ
ับสวัสดี
ะ
เอฟซีดีเจรื่นรมย์หลายครับตอนนี้เป็นพันเป็นหมื่นแล้วพี่น้องกำลังเข้ามาเบิ่งมาชมรายการฟังรายการเฮานำแล้วก็
ครับ กันหนึ่งวันครับกันหนึ่งวัน
อืมอ่าอ่าอ่าว่ากันไปพ่อแม่ครับอ่าของรักษาเพิ่นนี่ล่ะนี่เพิ่นกำลังเฮ็ดให้ดีเจรื่นรมย์ครับมาสั่งก้อยสั่งต้มเพิ่น อ่า นี่ล่ะพี่น้องเด้อสนใจสนใจแนวอยู่แนวกินต่างๆครับ อืมบ่แม่นธรรมดาเฮาออกช่อง YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกลูกหลานอยู่กรุงเทพกรุงไทยเบิ่งได้ครับพ่อมีเฮาพี่น้องมันจะแล่นพี่น้องมันสูงมันบกมันสังมันกิ้ว บ้านมัดจีบครับในจังหวัดยโสธรนี่ล่ะเอา ร้านลาบพ่อมีกุน้ำใส อ่าขอบคุณเสือโคร่งมีจำหน่ายนะพี่น้องเด้อเสือโคร่งพ่อมีเปิดเสือโคร่งอยู่ดอกทั้งนั้นยกลังยกแพ็คให้แน่
เอายกแพ็ค
ยกแพ็คเสือโคร่งให้แน่พ่อมีมา ยกขึ้นยกขึ้น อืมบ่มีเฮ็ดเด่นเฮาออกสินค้าเฮาเดี๋ยว
นี่ครับ
อ้าวนั่นพ่อพี่มันก็ขายเสือโคร่งนะพี่น้องเด้อนั่นเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่เออนี่ล่ะยาบำรุงร่างกายกำลังเสือโคร่งขอบคุณครับพ่อแม่ขอบคุณครับอ้าวโอเคครับโอเคคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สวัสดีครับสวัสดี
กินมือละสองขวดเข่าหมดมือละกล้องครับกินเข่าหมดมือละกล้อง ครับ ครับครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ